สวัสดีจ้า มาเจอกันกับเล็กอีกแล้วเนาะ เล็กสิมากินสตรอเบอรี่ คือว่าเป็นหวัดนะจ้าอยากกินผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆเนาะจริงๆเล็กกินไปหลายแล้วได้จ้าเกือบ อ่าสิบหน่วยแล้ว แต่ว่าอ่าเล็กจะไม่กินสลัดผักที่พี่โสภาเพิ่น ให้มานำเนาะกินผักสดๆ คือว่าจริงๆแล้วอันเป็นหวัดเป็นไข้ปวดหัวจั่งซี้นะ เล็กจะบ่ค่อยมักกินยาจ้ะ อัน อดทนอีหลีก่อนแบบว่าประมาณว่าเออลองกินบักนาวกินอิหยังซะก่อนแบบว่าถ้าบ่เซาอีหลีจั่งซี้ค่อยกินน่ะแหมจ้ะ บัดทีนี้ ก็เลยสิกินบักสตรอเบอรี่จ้ะ ขออภัยเด้อจ้าแบบว่าไฟในห้องเล็กน่ะ อ่า เล็กนั่งหันหลังให้ไฟน่ะจ้ะ กิน มาเด้อจ้ามากินนำกัน นี่ อืม หน่วยแดงๆจั่งซี้กำลังพอดีจ้ะเนี่ย เปรี้ยวๆหวานๆสะใจ ของโปรดจ้ะ น้ำจิ้มก็คือ เป็นน้ำจิ้มบ๊วยแต่ว่า เล็กน่ะอันเติมเกลือลงนิดนึงเพราะว่าถ้าบ๊วยมันจะเป็นหวานหวานหวานอย่างเดียวเนาะใส่เกลือลงไปนิดนึงตัดเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นะจ๊ะ อืมหายใจโล่งทันทีเลย <laughs> อืม เมื่อถาดนี่ ที่จริงมันมีหลายจ้าเล็กกินไปหลายแล้ว ห้าสิบบาท บ่แพงเด้จ้าช่วงนี้สตรอเบอรี่บ่แพง อันปีนี้เล็กบ่ได้ปลูก บ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแลรักษา เพราะว่าอันซังไก่ ไก่มันกวน ไก่มันเคีย ก็เลยบ่ได้ปลูกจ้ะปีนี้ ก่อนสิอันนั้น ย้านเป็นไข้ตื่มหนักกว่าเก่าคือ เล็กเอาไปอันแช่น้ำเกลือล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนจ้ะ เทื่ออัน เทื่อมียามีหยังหั้นนะ เทื่อมียาแบบว่าเราเป็นไข้เป็นหวัดอยู่ร่างกายเราอั่น ภูมิต้านทานน้อยจั่งซี้แหมจ้ะ ในช่วงนี้แบบว่าเดี๋ยวมันสิลามไปใหญ่ อืม สุดยอด นี่จ้ะ เล็กมักกินอันสลัดผักกับผลไม้ นี่ ผักพี่โสภาจ้ะ เพิ่นให้เล็กมา มื้อนี้ล่ะ ช่วงบ่ายๆมาถึงบ่ายๆเนาะจ้ะ ผักหวาน กรอบแซ่บ เหงื่อออก ร้อนจ้ะ แบบว่า มันเป็นไข้นะ เป็นไข้แล้วแบบว่าเหงื่อมันออก หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดหนหวย หนหวยน่ะจ้ะ ที่จริงอ่ะสลัดเต็มจานหมดเลยนี่จ้ะผักอ่ะได้กินไปแล้ว กินสตรอเบอรี่ไปกะ โล่ง แบตสิเมิร์ด สุดยอดจ้ะ อร่อยมากๆ ขนาด เล็กเป็นหวัดได้นี่ แซ่บ ลายตุ้มหู ก็ละแบบ <laughs> มันเห็นแบบแบบเนาะเดี๋ยวมีคน นั่น ตั้งใจจ้ะ อืม มีลูกเดือย จ้ะมีแครอทมีเรดโอ๊กมีข้าวโพดแล้วก็ มีอันถั่ว ถั่วแดงจ้ะ ถั่วแดงบำรุงหัวใจ จ้ะ คลิปนี้ ไปแล้ว มาทักทายเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะขอให้นอนหลับฝันดีบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กในเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าเดี๋ยวเล็กไปกินต่อให้เมิดจ้า สลัดพี่โสภาผู้ใดสนใจสั่งเพื่อนได้ละกะผู้ใดสนใจวิธีการเฮ็ดน้ำมักในการปลูกแบบอินทรีย์เนาะจ้าปลอดสารโทรไปถามเพื่อนได้เด้อจ้าแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า